เดี๋ยวเราจะมาโชว์บรรยากาศการรักษาด้วย PicoSure ให้กับน้องอาร์มนะครับ เนื่องจากอาร์มเขาจะมีปัญหาเรื่องสีผิวที่ไม่ค่อยสม่ำเสมอ แล้วก็รูขุมขนกว้าง ซึ่งอันนี้เดี๋ยวเราก็จะใช้อีกเลนส์หนึ่งซึ่งเป็นเลนส์พิเศษที่เรียกว่า focus lens อันนั้นก็จะช่วยเรื่องปรับเม็ดสี แล้วก็ช่วย rejuvenate กระชับรูขุมขนให้ผิวขาวใสขึ้นด้วยครับ หนวดขาวแบบอาร์มเนี่ยแล้วแบบเคยยิงเลเซอร์ชนิดอื่นแล้วหนวดกลายเป็นสีขาวอ่ะจะไม่เกิดขึ้นกับเลเซอร์ชนิดนี้เดี๋ยวเรามาดูกันเลย ให้เห็นกันจะๆไปเลย ว่าหนวดเหมือนเดิมเป๊ะ แม้แต่ในคนที่หนวดเข้าขนเยอะแล้วกลัวว่าหนวดจะขาวจะไม่เกิดขึ้นกับเลเซอร์ชนิดนี้นะครับ ก็ตอนนี้เราก็ยิงน้องอาร์มเสร็จเรียบร้อยไปแล้วนะครับ บางจุดที่ตกสะเก็ดก็จะเริ่มหายขาวละหลังยิงหมอก็จะทาตัว growth factor ช่วยให้ผิวฟื้นตัวได้เร็วขึ้น แล้วก็ช่วยลดรอยแดงช่วยในเรื่องการซ่อมแซมของผิวด้วยนะครับ